คนร้ายล่อนักสืบจอห์นสันเข้าไปในกับดัก เขาบอกกับนักสืบว่าถ้าเขาต้องการมีชีวิตรอด เขาต้องไขปริศนา จากนั้นจึงวางเหยือกน้ำผลไม้และแก้วเปล่าไว้ตรงหน้าเขา ไม่มีอะไรบนโต๊ะอีกแล้ว จอห์นสันต้องเติมแก้วให้เต็มถึงขอบ แต่หลังจากนั้นเหยือกจะต้องมีน้ำผลไม้ในปริมาณเท่ากับตอนเริ่มต้น คุณช่วยนักสืบคิดหาวิธีทำได้ไหม มันง่ายมาก นักสืบควรเทเครื่องดื่มลงในแก้วแล้ววางไว้ในเหยือก หญิงชราคนหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะ เมื่อมีคนแปลกหน้าคว้ากระเป๋าของเธอแล้วรีบจากไป หญิงคนดังกล่าวบอกกับตำรวจว่า ชายคนนั้นสวมเสื้อคลุม หมวก และแว่นตา เขายังมีหนวดอีกด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบวิ่งไปในทิศทางที่หญิงคนดังกล่าวชี้ให้พวกเขาเห็น ตำรวจพบหมวก เสื้อคลุม และแว่นตาอยู่บนพื้นในระยะไกล พวกเขาจึงรู้ว่าคนร้ายอาจซ่อนตัวอยู่ในร้านกาแฟใกล้ๆ ดูผู้ชายสี่คนนี้สิ พวกเขาล้วนแต่เป็นผู้ที่มาเที่ยวร้านกาแฟ คุณต้องทำความเข้าใจว่าใครเป็นคนเอากระเป๋าของหญิงชราคนนี้ไป จะเป็นชายคนที่สวมหมวกหรือสวมเสื้อโค้ทไม่ได้ คนร้ายยังกำจัดแว่นตาของเขาไปด้วย ดังนั้นจึงไม่สามารถเป็นชายที่มุมห้องได้ นั่นหมายความว่าชายที่ตำรวจต้องการตัวคือคนทางขวา เขามีบาดแผลเล็กน้อยที่ริมฝีปากบน เขาคงรีบกำจัดหนวดปลอมของเขาออกไป ช่างก่อสร้างกำลังผสมทราย กรวด และปูนซีเมนต์สำหรับรากฐานของบ้านหลังหนึ่ง ทันใดนั้น คนงานคนหนึ่งสังเกตเห็นนกตัวเล็กกระโดดไปตามส่วนบนของรากฐาน ถึงจุดหนึ่ง นกตัวนั้นกะระยะผิด และตกลงไปในหลุมระหว่างบล็อก ไม่มีใครเอื้อมถึงได้เนื่องจากนกอยู่ต่ำเกินไป และหลุมยังเล็กเกินไปสำหรับการบินออก มีคนเสนอให้ใช้ไม้สองอันเพื่อพยายามดึงนกออกมา แต่แนวคิดนี้ถูกตีตกไปเพราะอาจทำให้นกที่เปราะบางตัวนี้บาดเจ็บได้ง่าย วิธีที่ง่ายที่สุดในการดึงนกออกจากหลุมโดยไม่ทำให้มันได้รับบาดเจ็บคืออะไร เนื่องจากคนงานมีทรายมากพอ จึงสามารถเททรายลงในหลุมทีละน้อยได้ นกจะขยับตำแหน่งอยู่ตลอดเวลา และเข้าใกล้พื้นผิวมากขึ้นตามทรายที่สูงขึ้น ตอนนี้ปริศนานี้ต้องใช้ทักษะการคิดและวิเคราะห์ คุณอาจต้องหยิบปากกาและกระดาษมาสักแผ่น ฟังอย่างตั้งใจนะ อาชญากรสองคนถูกจับในข้อหาขโมย นักสืบไร้เบรนสงสัยว่าอาชญากรทั้งสองสมคบคิดกัน แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น และไม่มีหลักฐาน นักสืบเสนอข้อตกลงกับอาชญากรแต่ละคน หักหลังเพื่อนร่วมงานของเขา และได้รับอิสรภาพจากการกระทำนี้ แต่อาชญากรอีกคนจะถูกตัดสินจำคุกสิบปี หากอาชญากรปฏิเสธที่จะให้การเป็นพยาน เขาจะถูกจำคุกหกเดือน เนื่องจากปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือในการสอบสวน หากทั้งคู่ให้การเป็นพยานกล่าวโทษกัน ทั้งคู่จะถูกจำคุกสองปี อาชญากรทั้งสองถูกแยกจากกันและไม่สามารถสื่อสารกันได้ ซึ่งช่วยให้ทุกคนได้ลดเวลาที่จะถูกคุมขังให้เหลือน้อยที่สุด อาชญากรแต่ละคนควรตัดสินใจอย่างไร ทำข้อตกลงกับการสอบสวนหรือปิดปากเงียบ เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถสื่อสารกันได้ ผู้กระทำความผิดจึงมีความเป็นไปได้สี่ประการ A เงียบและ B เงียบเท่ากับแต่ละคนจะต้องติดคุกหกเดือน A นิ่งเงียบและ B เป็นพยานเท่ากับ B ได้รับการปล่อยตัวและ A ถูกตัดสินจำคุกสิบปี A ให้การเป็นพยานและ B ไม่พูดอะไรเท่ากับ A ได้รับการปล่อยตัวและ B ถูกตัดสินจำคุกสิบปี A เป็นพยานและ B เป็นพยานเท่ากับทั้งคู่ถูกจำคุกสองปี หากผู้ต้องสงสัยไม่ได้รับอนุญาตให้สื่อสารกัน พวกเขาก็ไม่รู้อีกฝ่ายจะเลือกอะไร ในสถานการณ์นี้หาก A ยังคงนิ่งเฉย ดังนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ B เขาจะถูกตัดสินจำคุกสิบปีหรือหกเดือน หาก A เป็นพยานกล่าวโทษ B และ A จะได้รับโทษจำคุกสองปีหรือได้รับการปล่อยตัว ดังนั้นจึงเป็นประโยชน์มากกว่าสำหรับผู้ต้องสงสัยแต่ละคนที่จะเป็นพยานกล่าวโทษกันเองเพื่อไม่ให้ถูกตัดสินจำคุกสิบปี แต่หาก A และ B มีโอกาสได้สื่อสารกัน ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาทั้งคู่คือปฏิเสธการทำข้อตกลงกับการสอบสวน และได้รับโทษจำคุกเพียงหกเดือนเท่านั้น ในวันแรกของการเรียน มีคนเจาะล้อรถของผู้อำนวยการ เมื่อนักสืบมาถึง เธอสงสัยทันทีว่าผู้กระทำผิดไม่ใช่นักเรียนคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นผู้ใหญ่ เนื่องจากเด็กๆทั้งหมดอยู่ในห้องเรียน เธอจึงสอบถามครูสี่คน โดยถามแต่ละคนว่ามันทำอะไรตอนแปดโมงเช้า นายวอเตอร์บอกว่าเขากำลังมาที่โรงเรียนและมาสาย นางโทมัสตอบว่าเธอกำลังตรวจข้อสอบภาษาอังกฤษของนักเรียน นายเบนจามินบอกว่าเขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์ และนางเคลวินอธิบายว่าเธออยู่ในห้องพักครูกับสามีของเธอที่มาเยี่ยมเธอ นักสืบรู้ทันทีว่าใครเป็นคนเจาะยางรถของผู้อำนวยการ ใครคือคนนั้น เป็นคุณนายโทมัสนั่นเอง เธอไม่น่าจะตรวจกระดาษข้อสอบในวันแรกของการเปิดภาคเรียนได้หรอก แมรี่เลวิสเป็นนักสืบชื่อดัง ครั้งหนึ่งเธอได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่มีเกี่ยวกับคดีที่ยุ่งยาก มีนายธนาคารชื่อดังคนหนึ่งหายตัวไปจากสำนักงานของเขา นักสืบมีผู้ต้องสงสัย ห้า คน ได้แก่อลิส แจ็ค สเตฟาน นิโคลัส และมาเรีย ประเด็นคือบนโต๊ะของนายธนาคารแมรี่พบไดอารี่ที่มีรายการต่างๆ มากมาย รายการล่าสุดระบุว่าเวลา สิบนาฬิกา ฉันมีนัดกับมาเรีย วันรุ่งขึ้น เวลา สิบสามนาฬิกา ฉันต้องไปพบกับนิโคลัส และวันที่ สาม มิถุนายน ฉันมีข้อตกลงมูลค่า สิบเอ็ด ล้านเหรียญกับสเตฟาน สิ่งสำคัญคือต้องไม่สับสน หลังจากตรวจสอบหลักฐานอย่างรอบคอบ นักสืบจึงรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของนายธนาคาร เขาเป็นใคร เป็นแจ็ค ตัวเลขทั้งหมดในข้อความสุดท้าย สิบ หนึ่ง สาม และ สิบเอ็ด เป็นลำดับของตัวอักษรในภาษาอังกฤษ หากจับคู่ตัวเลขกับตัวอักษร คุณจะได้ชื่อ เกิดการโจรกรรมในอาคารสูงหลายชั้น ผู้เคราะห์ร้ายมั่นใจว่าจะได้รับเงินจำนวนมากจากบริษัทประกันภัย ส่วนโจร เธออ้างว่ากระโดดออกทางหน้าต่างแล้วหายตัวไป นักสืบเดินไปที่ชั้นหนึ่ง เปิดหน้าต่างที่ปิดอยู่ และโยนเหรียญออกไป จากนั้นเขาก็ขึ้นไปชั้นสองแล้วทำแบบเดียวกัน ปีนขึ้นไปชั้นแล้วชั้นเล่า เปิดหน้าต่างแล้วโยนเหรียญออกไป จนกระทั่งถึงชั้นสุดท้าย จากนั้นเขาก็กลับมาและบอกว่าเหยื่อกำลังโกหก เขาเข้าใจแบบนั้นได้ยังไง
Oh no!
นักสืบต้องเปิดหน้าต่างทุกบานในทุกชั้น หากโจรกระโดดออกไปเอง เขาคงไม่สามารถปิดหน้าต่างด้านหลังได้ เขามีผู้ร่วมขบวนการ และมีแนวโน้มสูงว่าผู้เคราะห์ร้ายคือผู้ต้องการเงินชดเชยจากบริษัทประกัน เจคและโจนาธานเพื่อนของเขาชอบท้าทายกันและกัน คนหนึ่งจะเสนอสิ่งที่ตนเองทำได้ ส่วนอีกคนจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นผิด วันหนึ่ง เจคทำให้โจนาธานประหลาดใจด้วยการพูดว่า ผมตอบคำถามอะไรก็ได้ในโลก โจนาธานมั่นใจว่าเขาจะชนะการท้าทายนี้ ดังนั้นเขาจึงยอมรับภารกิจในการพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นผิด เขาเขียนแบบทดสอบที่เต็มไปด้วยคำถามที่ยากสุดๆขึ้นมา หลังจากนั้นไม่นาน เจคก็ส่งแบบทดสอบคืน โจนาธานแพ้การท้าทายนี้ เขาต้องยอมรับว่าเจคสามารถตอบคำถามใดๆก็ได้จริงๆ เจคชนะได้ยังไง เขาตอบคำถามทั้งหมดด้วยการเขียนว่าผมไม่รู้ คนงานสองคนกำลังซ่อมหลังคา ทันใดนั้น พวกเขาก็ตกลงมาจากปล่องไฟและพบว่าตัวเองอยู่ในเตาผิงขนาดใหญ่ ใบหน้าของคนหนึ่งเปื้อนเขม่า แต่ใบหน้าของอีกคนกลับสะอาด สองคนไปล้างหน้า แต่คนงานที่มีใบหน้าสกปรกไม่ได้ล้างหน้า และกลับไปทำงานต่อ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เมื่อชายทั้งสองสบตากัน ชายที่มีใบหน้าสะอาดก็คิดว่าใบหน้าของตนเองสกปรกเช่นกัน ส่วนชายอีกคนกลับมองไปที่เพื่อนและคิดว่าใบหน้าของตนสะอาด